ทั้งคู่ได้หย่ากันเรียบร้อย
ไม่ ฉันรู้ว่าคุณคิดอะไร เอมม่า คู่รักกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่างหย่าร้างกัน อย่ามาดราม่าหน่อยเลย ผิดแล้ว เปอร์เซ็นต์นี่มันเก่ามากแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งหาก แล้วก็นะ ฉันไม่ได้โมโหเรื่องที่พ่อแม่หย่ากัน แต่เป็น เดี๋ยวเดี๋ยว ฉันคงจะรีบมากไปหน่อย เล่าตั้งแต่เริ่มเลยดีกว่า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง เอ็ม เอส เอ ด้วยล่ะ ฉันเกิดในประเทศที่ยากจนมากๆ ถึงอย่างนั้นพ่อแม่ฉันก็เป็นอัจฉริยะทางการเงิน พวกเขาสร้างธุรกิจตั้งแต่เนิ่นๆ ฉันจึงไม่ต้องตกระกำลำบากเหมือนคนอื่นๆแถวนี้ ราวกับว่าฉันคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด แม่ดูประคบประหงมฉันอย่างดี ผิดกับพ่อที่ไม่ค่อยอยู่บ้านและชอบทำตัวห่างเหิน จนเมื่อฉันอายุ สิบเอ็ด ปี อยู่ดีๆพ่อก็โพล่งขึ้นมาว่าเขาจะหย่ากับแม่และย้ายไปอยู่ที่สหรัฐ เขาไปดื้อๆโดยไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูฉันด้วยซ้ำไป น่าเจ็บใจที่สุดคือเขาเอาความรวยและไลฟ์สไตล์เดิมๆไปที่นั่นด้วย สุดท้ายฉันก็ต้องทิ้งของแพงๆพวกนั้นไปจนหมด และกลายเป็นเด็กไร้ค่า
หมายความว่าไง ไปกินฮอทดอกด้วยกันดีมะ พูดเหมือนจรจัดเลย นี่เธอจะให้เราไปนอนข้างทาง และใช้หนังสือพิมพ์เป็นผ้าห่มงั้นเหรอ
ฉันก็แค่จะบอกว่าเราเที่ยวเล่นแบบไม่ต้องใช้เงินก็ได้ ชัดเลยว่าไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่ฉันตระหนักได้ว่าฉันไม่มีเพื่อนแท้เลยสักคน ต่อมาฉันก็ได้ย้ายไปที่โรงเรียนรัฐ ซึ่งน่าขยะแขยงที่สุด ฉันขอ lobster แคลต่ำที่หนึ่งนะคะ
อ๋อค่ะ ได้สิคะคุณหนู สักครู่นะคะ อุ๊ย สงสัยจะหมดแล้วล่ะ วันจันทร์มีแต่มันบดกับข้าวมันไก่จำเอาไว้ซะอีหนู
ความเป็นจริงอันโหดร้าย แต่พอเวลาผ่านไป ฉันก็ได้เรียนรู้หลายอย่างและอยู่เป็น
วันนี้มีซีฟู้ดไหมคะ
วันจันทร์มีแต่มันบดกับข้าวมันไก่นะอีหนู จำไว้ซะ หลังเรียนจบ high school แล้ว ฉันก็กลายเป็นเด็กสาวที่แข็งแกร่ง ที่ใครๆต่างก็เอาไม่ลง ฉันเก็บเงินเพื่อบินไปสหรัฐ และพร้อมสำหรับการแก้แค้น ล้างคอรอไว้เลยพ่อ พ่อเป็นเจ้าของธุรกิจร้านภัตตาคารที่นี่ เพราะงั้นถึงตามตัวง่าย ฉันยังไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรบ้าง ถึงอย่างนั้นฉันก็อยากเข้าใกล้และหาจุดอ่อนเขาให้เจอ แม้ฉันจะมั่นใจ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่าเขาจะจำฉันไม่ได้ ทว่าฉันก็ต้องปลอมตัวเพื่อเลี่ยงความเสี่ยงอยู่ดี ดีค่ะ ฉันเอมิลี่ หาพนักงานเสิร์ฟอยู่ใช่ไหมคะ
จ้า เราหาคนอยู่ เริ่มทดลองงานได้เลยนะ
ฉันได้เริ่มงานที่นั่นทั้งที่ยังไม่มีแผนแน่ชัด รู้อย่างเดียวคือเงินเดือนที่นี่มันชดเชยช่วงเวลาวัยเด็กของฉันไม่ได้เลย วันหนึ่งขณะที่ฉันเช็ดช้อนในครัวอยู่ ฉันก็ได้ยินเสียงเคที่ร้องไห้ขณะคุยโทรศัพท์ ชัดเลยว่าเธอโดนตะคอก
สงสารเคที่จัง สามีเธอบ้ามาก
เธอเป็นบ่อยเหรอ เขาตะคอกใส่เธอทำไม
คงหนีไม่พ้นเรื่องงานนั่นแหละ ถึงยังไงเขาก็เป็นบอส
บอส แล้วมันยังไง
เธอเป็น <sighs> ภรรยาของเขา
ภรรยาเขาแต่งงานใหม่เหรอ ฉันเป็นลมไปกว่าฉันจะรู้ตัวก็เห็นตัวเองนอนอยู่บนพื้น โดยที่คอลินเข้ามาช่วย
นี่ตกใจหมด
เกิดอะไรขึ้น
ฉันบอกว่าเคที่เป็นภรรยาบอสแล้วอยู่ๆเธอก็วูบไปแต่เธอตอบคำถามฉันมาดีกว่า
โอ้ฉันว่าวันนี้ฉันคงจะดื่มน้ำน้อยไปละมั้ง
เอ่องั้นโอเค
คอลินกับฉันกลายเป็นเพื่อนร่วมงานที่สนิทกัน เขาเป็นเหมือนผู้พิทักษ์สำหรับฉันไปแล้ว
มื้อเที่ยงเธอวันนี้สารอาหารครบถ้วนให้เธอเป็นลมในครัวอีกไม่ได้ถึงแม้ว่า
แม้ว่าอะไรล่ะ
แม้ว่าฉันจะลืมวิธี ซี พี อาร์ ผายปอดสงสัยคงต้องฟื้นวิชาหน่อยแล้ว
คงไม่นับว่านั่นคือการจูบหรอกนะ เพราะคนฉวยโอกาส
เอมิลี่ทะลึ่งนะคิดได้ไงเนี่ยฉันแค่จะขอให้เธอช่วยฝึกเทคนิคการช่วยชีวิตคนเองอะ
ฮ่าฮ่า คอลิน คืองี้ ทำไมนายไม่ลองขอฉันคบแบบคนทั่วไปดูล่ะ เย็นวันนั้นระหว่างทางกลับบ้าน ฉันก็ยิ้มแก้มปริที่ในที่สุดฉันก็ได้มีแฟนที่ชอบในตัวของฉันสักที แต่แล้วฉันก็นึกขึ้นได้ว่านั่นไม่จริง ฉันไม่ได้บอกเขาเรื่องชื่อจริง หรือเรื่องที่บอสคือพ่อของฉัน หลายอาทิตย์ต่อมา ฉันหาทางบอกเขาเป็นระยะระยะทว่าไม่สบโอกาสสักที วันหนึ่งเคที่ถามหาคนทำกะพิเศษสำหรับพนักงานเสิร์ฟ เนื่องจากพวกเขาจะจัดงานปาร์ตี้ที่บ้าน ฉันก็รีบคว้าโอกาสอย่างไว บิงโก ขณะที่เข้าบ้านเธอเมื่อตอนเย็น ฉันก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่คุ้นเคยตั้งแต่สมัยก่อน ชีวิตพ่อราบรื่นและไม่เปลี่ยนไปเลยตั้งแต่ที่เขา move on ได้ เขาก็ยังเพรียบพร้อมเหมือนเดิม สำหรับเขา ฉันกับแม่ก็แค่ที่พักใจ
อลังการมากว่าไหมล่ะ
โอ้ เฮ้ย เออใช่ อลังเวอร์ พอเราเข้าไป เคที่ก็ต้อนรับเราอย่างดี เธอใจดีเหมือนเคย แต่พออยู่บ้าน เธอมีความเป็นแม่เพิ่มมากขึ้นมาด้วย เราจึงรู้สึกเหมือนแขกไม่ใช่พนักงาน
เด็กๆจ้าพาเอมิลี่ชมรอบๆให้เธอเอากระเป๋าไปเก็บนะ
หวัดดีเอมิลี่ ยินดีที่ได้รู้จัก
เออจ้า ตอนพวกเขาพาฉันเที่ยว ฉันรู้สึกเหมือนพวกเขากำลังใช้ชีวิตที่ขโมยมาจากฉัน บ้านน่าอยู่จัง โอ้ พวกเธอได้รางวัลคณิตและศิลปะเยอะแยะเลย นี่แม่พาไปแข่งมาหมดเลยเหรอ
ทั้งพ่อและแม่เลยฮะ พวกท่านไม่เคยพลาดการแข่ง
โอ้ พ่อด้วยเหรอ ดีจัง พี่อยากมีพ่อแบบนี้บ้างจัง
อ๋อ เสียใจด้วยนะเอมิลี่ เขาต้องยุ่งมากแน่ๆพ่อของเราก็งานยุ่งนะ แต่เขามีเวลาให้เราเสมอ
แปลว่าเขาก็รู้วิธีเป็นพ่อที่ดี เด็กพวกนี้มีอะไรดีกัน ทำไมพ่อถึงไม่รักฉันเหมือนพวกเขา ฉันนั่งในห้องพักคนเดียว มองผนังห้องและนึกทบทวนความทรงจำทุกอย่างของเรา ฉันควบคุมน้ำตาไว้ไม่อยู่ตอนที่คอลินเข้ามา
เอมิลี่เป็นอะไรไหม
คอลิน ฉันมีเรื่องต้องบอก แล้วฉันก็เล่าเรื่องราวของตัวเองทั้งหมดกับเขา เหตุผลที่ฉันมาทำงานที่นี่ ฉันเล่าอย่างละเอียด ทำให้คอลินถึงกับพูดไม่ออก เขาเงียบไปสักพักหลังฟังจบก่อนจะมองมาที่ฉัน
ดีแล้วที่เธอเล่าออกมานะ
ฮะ ไม่โกรธที่ฉันโกหกนายเหรอ
ที่จริงฉันชื่อแซมสันแต่ฉันไม่เคยบอกใครเพราะฉันเกลียดชื่อนั้นและครอบครัว ฉันเปลี่ยนชื่อและออกจากบ้านมาตอนอายุสิบแปดแม้ฉันจะไม่กล้าบอกชื่อจริงและภูมิหลังเรื่องที่หนีออกจากบ้านแต่ทุกวันนี้ฉันก็เลือกที่จะเป็นคอลินตัวตนที่ฉันชอบ
ถูกของเขาเลยสิ่งที่ฉันเลือกในตอนนี้จะเป็นตัวกำหนดฉัน
รู้ไหมเขาต้องชดใช้สำหรับสิ่งที่เขาทำลงไป ให้ฉันช่วยนะ
ฉันอาศัยช่วงเวลาไม่กี่นาทีในปาร์ตี้แอบเข้าไปในห้องทำงานพ่อเพื่อที่จะหาหลักฐานมาเล่นงานเขาฉันกวาดตามองทั้งห้องอย่างละเอียดเพื่อจำคร่าวๆก่อนจะไปและเพราะเป็นช่วงวันหยุดฉันเลยมีโอกาสเข้าไปทำงานอีกหลายครั้งเพื่อแอบเข้าไปสำรวจทำให้ฉันสังเกตเห็นตู้เซฟในทุกครั้งที่ฉันเข้าไปฉันลองใส่ password ทุกรูปแบบเท่าที่สมองของฉันจะนึกออกได้วันเกิดลูกเขาภรรยาเขาของเขาเองทว่าไม่ work กระทั่งวันหนึ่งฉันลองใส่วันเกิดของตัวเองลงไปแล้วสุดท้ายมันก็ได้ผล ว้าวนั่นเซอร์ไพรส์เลยแฮะ พ่อยังคิดถึงฉันอยู่เหรอเขาอาจจะยังรักฉันอยู่ก็ได้ฉันรู้สึกผิดไปพักหนึ่งและคิดที่จะล้มเลิกแผนการแต่แล้วฉันก็นึกขึ้นได้ถ้าพ่อยังรักฉันจริงป่านนี้เขาต้องจำฉันได้แล้วซึ่งไม่เขาคงจะใช้วันเกิดฉันเพราะนั่นเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะมีใครรู้หรือว่านึกขึ้นได้ค่ะขอบคุณนะพ่อแล้วฉันก็เห็นว่ามีเงินจำนวนหลายตั้งอยู่ในนั้นทำเอาฉันอยากจะฉกและหอบกลับบ้านแต่แบบนั้นก็คงจะมีแค่ในหนังเพราะงั้นฉันจึงเริ่มจิกออกมาแค่นิดเดียวฉันไม่รู้สึกผิดเลยสักนิดพ่อทำตัวแย่กับทุกคนรอบข้างเขาและไหนจะเมียเขาอีกแล้ววันหนึ่งเขาก็เซอร์ไพรส์เราด้วยการที่เขามาเยี่ยมร้าน
คุณมานี่ทำไมที่รัก
มาก็นี่มันร้านของผมนี่นะ ผมแค่มาดูว่าที่นี่ราบรื่นดีไหม
เพราะงั้นฉันถึงอยู่ที่นี่ ทำไมคุณถึงไม่ยอมปล่อยให้ฉันจัดการเอง คุณบริหารงานก็เหนื่อยมากแล้วนะ
ฟังนะแม่คนสวยผมรู้ว่าคุณขี้เกียจเลี้ยงลูกเลยมาเป็นผู้จัดการร้านแต่ผมต่างหากที่คุมที่นี่ คุณไปเดินเล่นในระหว่างที่ผมเช็คความเรียบร้อยดีกว่า
ไม่ นี่มันไม่
ผมไม่ได้ขอนะ
เคที่เดินออกจากภัตตาคารไปทั้งน้ำตาขณะที่เขาตรวจตาอย่างใกล้ชิด ทุกๆคนต่างกลัวเขามากโดยเฉพาะฉัน
ยายหนูตรงนั้น
คะ นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาคุยกับฉันตรงๆ
ใช่ชื่ออะไร
ฉันรู้สึกเหงื่อแตกแถมเป็นใบ้จนมาถึงตอนที่คอลินเดินมาอยู่ข้างหลังฉันเขาวางมือไว้บนไหล่เพื่อให้รู้สึกว่าเขาอยู่ข้างๆเอเอมิลี่ค่ะ
เอมิลี่ <laughs> เด็กใหม่งั้นเหรอ
ทำงานที่นี่มาหลายเดือนแล้วค่ะฉัน ทันใดนั้นชายปริศนาสองคนก็เดินเข้ามาในร้านทำให้ฉันรอดจากการซักถามพ่อปล่อยฉันไปแล้วตามพวกเขาเข้าไปในห้องเล็กๆหลังร้าน ต่อมาไม่นานเฮดเชฟก็ถูกเรียกเข้าไปและพอออกมาเขาก็ดูสับสนหลายชั่วโมงต่อมาพ่อและพวกนั้นก็ออกมาจากห้องจับมือกันก่อนจะแยกย้ายไปพวกเขาคุยอะไรกันน่ะ
เดี๋ยวฉันไปสืบให้
ต่อมาคืนนั้นฉันแทบนอนไม่หลับเลยตอนนั้นพ่อเจอหน้าแถมคุยกับฉันแล้วแต่เขาก็ยังจำฉันไม่ได้เป็นคุณจะไม่เสียใจเหรอ วันต่อมาคอลินก็รีบเอาข้อมูลมาบอกกับฉัน
เอ็มม่าได้เรื่องเหรอ
จริงเหรอรู้อะไรมาบ้าง
เมื่อวานเขาคุยกันเรื่องนำเข้าอาหารทะเลผิดกฎหมาย เขาจะนำวัตถุดิบนั่นมาประกอบอาหารโดยที่ไม่บอกลูกค้า head chef และ sous chef ก็เอาด้วย ฉันได้ยินพวกเขาคุยกัน
บิงโกว่าแล้วว่าเขาต้องทำเรื่องไม่ดีแน่เราจะต้องคิดแผนเพื่อเปิดโปงเขา ฉันจะสั่งสอนให้เขารู้ดูซิว่าเขาจะหนีและทิ้งครอบครัวใหม่ไหมถ้าฉันต้อนเขาซะจนมุมทว่าวันต่อมาลูกๆเขาก็มาเยี่ยมตอนพักเที่ยงพร้อมกับของขวัญให้บรรดาพนักงานเด็กๆวาดรูปให้ฉันเป็นของขวัญด้วยแค่ฉันคนเดียวโอ้ว้าวขอบคุณมันน่ารักจัง
เด็กๆรักเธอมากเอมิลี่ พวกเขาบอกว่าเธอปฏิบัติกับพวกเขาเหมือนเด็กทั่วไป ไม่ใช่ลูกเจ้านาย
พอเธอพูดงั้นฉันก็นึกถึงวัยเด็กของตัวเองเด็กโดน spoil ที่ไม่มีเพื่อนเลยสักคน ไม่มีใครทำกับฉันเหมือนเป็นเด็กทั่วไปตอนเขาอยู่ด้วยไม่กี่วันต่อมาขณะที่ฉันทำงานในบ้านเขาพ่อก็พุ่งเข้ามาในห้องครัวอย่างโมโหเขาพบว่ามีคนขโมยของจากตู้เซฟเข้าไป
ไม่ว่าใครก็ตามนับถอยหลังซะ คิดว่าบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้จะไม่มีกล้องวงจรงั้นเหรอ ถ้าฉันได้เทปมาเมื่อไหร่แกจะเพนะ
พระเจ้าช่วยกล้องวงจรปิดงั้นเหรอหน้าฉันถอดสีจนอยากจะอ้วก
เป็นอะไรของเธออย่ามาอ้วกในครัวของฉัน
ฉันไม่สบายนะคะ
เธอมาบ้านฉันบ่อยแค่ไหน
ไม่กี่ครั้งเองค่ะ
เธอแอบเข้าไปในห้องทำงานของฉันเพื่อขโมยใช่ไหม ตอบมาซะ
ขอโทษด้วยค่ะ
หยุดนะ เลิกขู่เธอสักทีเถอะ เธอไม่ทำงั้นหรอก
ทำไมถึงมั่นใจนัก
เพราะฉันขอให้เธอเอาของไปไว้ที่ห้องของฉันตั้งหลายครั้งแล้ว และเธอไม่แม้แต่จะแตะต้องของในห้อง ถ้าเธอคิดจะขโมย เธอก็คงยกเขาบ้านของเราไปตั้งนานแล้ว
ทุกๆคนมองเราสามคนอย่างสับสนแต่ว่านั่นก็ยังไม่เท่าฉันที่เคที่พูดมามันไม่จริงเลยเธอปกป้องฉันทำไมกัน
เคที่ คุณไม่ควรเมตตาคนแบบนี้เลยสักนิด ไว้รอดูเทปก็แล้วกัน
คนแบบนี้เหรอประโยคนี้ดังก้องในหัวฉันเอ้ยฉันเลยอยากจะพูดว่าคนแบบนี้ก็ลูกในไส้พ่อนั่นแหละ ฉันยั้งปากไว้ได้และปล่อยให้เขาดูถูกไป ฉันไม่ได้กลับไปที่ร้านอีกเลยและบอกเคที่ว่าจะไม่ไปทำงานที่นั่นอีก ฉันขโมยเงินมามากพอแล้วแต่ว่าฉันก็ยังแก้แค้นไม่สำเร็จคอลินถ่ายรูปใบเสร็จวัตถุดิบในครัวมาให้ฉันแล้วและนั่นก็คือหลักฐานทั้งหมดที่ฉันต้องการเพื่อระบุว่าพ่อซื้อของทะเลผิดกฎหมายฉันจะเปิดโปงและทำลายเขาซะแบบไม่ให้เหลือชิ้นดีเลยแต่ขณะเดียวกันทุกครั้งที่ฉันคิดถึงจุดจบของเขาภาพที่ลูกๆของเขาจะเจ็บปวดก็ตามมาและในทุกครั้งที่เป็นแบบนั้นฉันก็เห็นภาพของตัวเองในวัยเด็กทับซ้อนขึ้นมาด้วยคอลินฉันอยากเห็นเขาเจ็บปวดมากๆแต่ถ้าฉันทำเรื่องนี้สำเร็จครอบครัวเขาจะมีชะตากรรมไม่ต่างจากฉันและแม่แล้วฉันก็จะรู้สึกผิดไปตลอดฉันควรทำยังไงดี
เอมม่า เธอคำนึงถึงความรู้สึกและอนาคตของคนอื่น แค่นี้เธอก็ดีกว่าพ่อร้อยเท่าแล้ว มันขึ้นอยู่กับเธอ ว่าจะทำสิ่งที่ถูกต้องไหม
หลังจากคิดถี่ถ้วนแล้ว ฉันก็ตัดสินใจจะปล่อยให้คนอื่นจัดการแทน คืนนั้นฉันได้นัดเคที่มาทานข้าวเย็น
ไงจ๊ะ เอมม่า
โอ้โอท่าไม่ดีเลยแฮะ
ฉันรู้ตัวตนเธอตั้งแต่ที่จ้างเธอมาแล้ว แค่แปลกใจว่าทำไมเธอมาทำงานกับเรา ซึ่งก็รู้แล้วเช่นกัน เธอขโมยเงินจากเราเพื่อแก้แค้นพ่อของตัวเอง สบายใจได้ ฉันทำลายเทปแล้ว
แต่ทำไมคุณถึงปกป้องฉันล่ะคะ
เอมม่า ตั้งแต่แรกที่รู้ว่าเธอเป็นใคร ฉันก็ขุดประวัติพ่อเธอ และพบความจริงทุกอย่างของเธอกับแม่ พ่อเธอสารเลวมาก เขาสมควรโดน
ทำไมคุณยังอยู่กับเขาอีกเพื่อเงินเหรอ คุณสมควรที่จะได้สิ่งที่ดีกว่า คุณและลูกๆของคุณ
ฉันไม่ได้สนเงินหรอกนะ แต่ฉันไม่อยากให้ลูกๆต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่แย่เหมือนเธอ ฉันอยากให้พวกเขาโตกว่านี้แล้วค่อยหย่า เขาเป็นสามีและคู่คิดที่ใจร้าย ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังเป็นพ่อที่ดีของเด็ก
ฉันเข้าใจ แต่ว่าฉันอยากให้คุณรับสิ่งนี้ไว้ ใช้มันตามที่คุณเห็นสมควร ตาของเธอเบิกกว้างทันที เมื่อเห็นว่านี่เป็นหลักฐานที่จะเอาผิดพ่อได้
ๆ ไม่เคยรู้มาก่อนเลย ขอบคุณมากนะ
หลายเดือนต่อมา ฉันก็เห็นข่าวออกว่าพ่อติดคุก และโดนยึดใบประกอบการธุรกิจร้านอาหาร เนื่องจากนำเข้าวัตถุดิบผิดกฎหมาย ฉันได้รับข้อความจากเคที่ในวันเดียวกันว่า ต้องขอบคุณเธออีกครั้งนะ เอมม่า